สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันในวันนี้นะคะ เราจะมาสำรวจเรื่องที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนแต่ก็สำคัญมากๆค่ะ คือเรื่องประเภทและระยะของมะเร็งเต้านม โดยอิงจากข้อมูลวิชาการที่เราได้รับมาค่ะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจภาพรวมนะครับว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเขาจำแนกกันยังไง มีกี่ระยะ แล้วทำไมเอ่อรายละเอียดพวกนี้มันถึงส่งผลโดยตรงเลยต่อแนวทางการรักษา แล้วก็โอกาสในการหายของผู้ป่วยด้วยครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เอ่อพื้นฐานก่อนเลยนะคะ โครงสร้างของเต้านมเองจุดไหนบ้างคะที่เป็นต้นกำเนิดของมะเร็งได้ แล้วภาพรวมที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะไล่ตั้งแต่กายวิภาคพื้นฐานไปเลยเนาะ
ครับ
กลไกการเกิดมะเร็งประเภทต่างๆ ของมะเร็ง แล้วก็เอ่อบทบาทสำคัญของตัวรับฮอร์โมนโปรตีนต่างๆ การแบ่งระยะที่เป็นมาตรฐานอย่าง ที เอ็น เอ็ม
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกับเอ่ออัตราการรอดชีวิตแล้วก็ค่าใช้จ่ายยังไง รวมถึงว่าทำไมการตรวจเจอเร็วๆ ถึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ได้เลยครับ ถ้าดูโครงสร้างเต้านมเนี่ย ส่วนประกอบหลักๆ เลยก็จะมีท่อน้ำนมหรือ ducts นะครับ ที่มันแตกแขนงไปกับต่อมน้ำนมหรือ lobules ที่เป็นเหมือนกระเปาะผลิตน้ำนม
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็จะถูกห่อหุ้มแทรกด้วยเนื้อเยื่อไขมัน แล้วก็เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ทีนี้ผนังด้านในของทั้งท่อทั้งต่อมน้ำนมเนี่ย มันจะบุด้วยเซลล์ที่เรียกว่า เยื่อบุผิวหรือ epithelium นะครับ แล้วก็จะมีชั้นฐานที่แข็งแรงหน่อย เรียกว่า myoepithelium คอยกั้นขอบเขตเอาไว้
เหมือนเป็นแบบปราการด่านแรกอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ ประมาณนั้นเลยครับ คือจุดเริ่มต้นของมะเร็งส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็มาจากเซลล์เยื่อบุผิวในท่อหรือต่อมน้ำนมนี่แหละครับ ที่มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงผิดปกติไปทีละขั้นๆ
ค่ะ
จากเซลล์ปกติ มันอาจจะแค่แบ่งตัวเพิ่มจำนวนเอ่อมากผิดปกติก่อน อันนี้เรียก hyperplasia
อือหือ
จากนั้นความผิดปกติอาจจะรุนแรงขึ้น ลักษณะหน้าตาเซลล์เริ่มเพี้ยนไป อันนี้ก็เป็น atypical hyperplasia
ซึ่งณจุดนี้คือยังไม่ใช่มะเร็งถูกไหมคะ
ยังครับยัง แต่ถ้ามันพัฒนาต่อไปอีกจนเซลล์กลายเป็นเซลล์มะเร็งเต็มตัวแล้ว แต่ว่ายังยังคงถูกจำกัดบริเวณอยู่แค่ข้างในท่อหรือต่อมน้ำนมเดิม ยังไม่ได้บุกทะลุชั้น myoepithelium ออกมา อันนี้แหละครับที่เราเรียกว่ามะเร็งระยะศูนย์หรือ carcinoma in situ
อ๋อ คือเป็นมะเร็งแล้ว แต่ว่ายังอยู่ในแคปซูลของตัวเองยังไม่ออกไปไหน
ถูกต้องครับยังไม่ลุกลาม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์มะเร็งมันสามารถแบบทำลายชั้น myoepithelium ที่ฐาน แล้วก็แทรกตัวออกมาสู่เนื้อเยื่อรอบๆได้ อันนั้นแหละครับที่เราเรียกว่ามะเร็งเต็มรูปแบบ หรือ invasive carcinoma
ค่ะ
ซึ่งเป็นชนิดที่เอิ่มอันตรายกว่า เพราะมันสามารถแพร่กระจายต่อไปยังส่วนอื่น ๆ ของร่างกายได้แล้ว ที่น่าสนใจคือเอ่อมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของมะเร็งเต้านมชนิด invasive ที่เราเจอเนี่ย มันเกิดขึ้นที่ท่อน้ำนม
เข้าใจลำดับการเกิดแล้วค่ะ ทีนี้พอพูดถึงประเภทของมะเร็งเต้านม มันมีกี่แบบหลักๆ คะ นอกจากเรื่อง in situ กับ invasive ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
กลาม กลุ่มแรกก็คือ carcinoma in situ หรือมะเร็งระยะศูนย์ที่บอกไป ถ้าเกิดในท่อน้ำนมก็คือ ductal carcinoma in situ หรือ ดี ซี ไอ เอส อันนี้ถือเป็น non-invasive หรือ pre-invasive คือยังไม่ลุกลาม
แล้วถ้าเกิดในต่อมน้ำนมหรือ lobule ล่ะคะ
ก็เรียกว่า lobular carcinoma in situ หรือ แอล ซี ไอ เอส ครับ แต่กรณี แอล ซี ไอ เอส เนี่ยมีความแตกต่างนิดหน่อย คือเอ่อวงการแพทย์ปัจจุบันไม่ได้จัดว่า แอล ซี ไอ เอส เป็นมะเร็งโดยตรงนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่ถือเป็นภาวะที่บ่งชี้ว่ามีความเสี่ยงสูงมาก ๆ ที่จะเกิดมะเร็งเต้านมชนิดลุกลาม ทั้งในข้างเดียวกัน หรืออีกข้างในอนาคต ไม่เหมือน ดี ซี ไอ เอส ที่ถ้าปล่อยไว้นาน ๆ ส่วนหนึ่งมันจะกลายเป็นมะเร็งชนิดลุกลามในบริเวณเดิมได้เลย
อ๋อ แสดงว่าถ้าเจอ แอล ซี ไอ เอส นี่คือต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ แต่ตัวมันเองยังไม่ใช่เนื้อร้าย
ใช่ครับ ต้องติดตามใกล้ชิด วางแผนลดความเสี่ยง ส่วน ดี ซี ไอ เอส เนี่ย แม้เป็นระยะศูนย์ก็ต้องรักษานะครับ เพราะมีโอกาสราวๆ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะพัฒนาเป็นมะเร็งชนิดลุกลาม หรือ invasive ได้ถ้าไม่ทำอะไรเลย
แล้วกลุ่มที่เป็นมะเร็งลุกลามหรือ invasive breast cancer ล่ะคะที่พบบ่อยๆ มีอะไรบ้างคะ
ตัวหลักๆ ที่เจอบ่อยสุดเลยเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คือ invasive ductal carcinoma หรือ ไอ ดี ซี ก็คือมะเร็งที่เริ่มจากเซลล์ในท่อน้ำนมแล้วมันบุกทะลุออกมา
ค่ะ
อีกชนิดที่พบบ่อยรองลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ invasive lobular carcinoma หรือ ไอ แอล ซี ซึ่งเริ่มจากเซลล์ในต่อมน้ำนมและลุกลามออกมา ลักษณะการกระจายตัวของ ไอ แอล ซี เนี่ยอาจจะต่างจาก ไอ ดี ซี นิดหน่อย บางทีมันกระจายเป็นแบบร่างแหทำให้คลำเจอก้อนได้ยากกว่าก็มีครับ
นอกจาก สอง ชนิดหลักนี้แล้วยังมีชนิดอื่น ๆ ที่พบน้อยกว่า แต่ก็มีความสำคัญเฉพาะตัวอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับ เช่น inflammatory breast cancer หรือมะเร็งเต้านมอักเสบ พบแค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์เอง แต่อาการจะมาแบบ อืม เฉียบพลัน รุนแรง เต้านมบวมแดงร้อน คล้ายๆ การติดเชื้อเลย ทำให้บางทีวินิจฉัยผิดพลาดได้ง่าย
ค่ะ
หรือ Paget disease of the nipple ที่มะเร็งเริ่มจากท่อน้ำนมใกล้ๆ หัวนม แล้วลามออกมาที่ผิวหนังบริเวณหัวนม ลานนม ทำให้มีผื่นแดง ตกสะเก็ดคันๆ คล้ายโรคผิวหนัง พบประมาณ หนึ่งถึง สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีเนื้องอกชนิด phyllodes ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ร้ายแรงนะครับ แต่บางส่วนน้อยก็เป็นมะเร็งได้ เกิดจากเนื้อเยื่อเกี่ยวพันไม่ใช่เยื่อบุผิว แล้วก็angiosarcoma ที่เกิดจากเซลล์หลอดเลือด อันนี้พบน้อยมากๆครับ น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
โห มีการจำแนกที่ละเอียดมาก ๆ เลยนะคะ จริง ๆ ก็มีตาม WHO classification ด้วย แต่ในการสื่อสารทั่วไปเราก็จะโฟกัสที่ D C I S L C I S กับ I D C I L C เป็นหลักเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้อีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ มาก ๆ ที่เห็นในข้อมูลคือเรื่องตัวรับหรือ receptors นะคะ มันคืออะไรแล้วทำไมถึงเป็นเหมือนกุญแจสำคัญในการรักษาเลยคะ
ครับ ตัวรับหรือ receptor เนี่ยนะครับ มันคือโปรตีนที่อยู่ตามส่วนต่างๆ ของเซลล์มะเร็ง อาจจะบนผิวเซลล์ ในไซโตพลาซึม หรือในนิวเคลียสก็ได้ หน้าที่มันคือรอจับกับสารส่งสัญญาณบางอย่าง เช่น ฮอร์โมน หรือโปรตีนกระตุ้นการเจริญเติบโต growth factor พอจับกันปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณเข้าไปในเซลล์ สั่งให้เซลล์ทำงานบางอย่าง เช่น แบ่งตัวหรือเติบโตขึ้น
อ๋อ ในกรณีมะเร็งเต้านม การที่เราไปรู้ว่าเซลล์มะเร็งมีตัวรับชนิดไหนอยู่บ้าง มันช่วยให้เรารักษาได้ตรงจุดมากขึ้นอย่างนั้นหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันเหมือนเราไปหาจุดอ่อน หรือเป้าหมายของเซลล์มะเร็งชนิดนั้นๆนะครับทำให้เราสามารถพัฒนายาที่เข้าไปขัดขวางกลไกตรงนั้นได้ ตัวรับหลักๆ ที่เราต้องตรวจในมะเร็งเต้านมมี สาม ตัวครับ คือตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจน estrogen receptor E R ตัวรับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน progesterone receptor P G R แล้วก็ตัวรับโปรตีน เฮอร์ ทู human epidermal growth factor receptor ทู เอช อี อาร์ ทู
ขอเริ่มที่คู่ฮอร์โมน E R กับ P G R ก่อนเลยค่ะ มันทำงานยังไงคะ
ครับ E R กับ P G R เนี่ยเป็นตัวรับของฮอร์โมนเพศหญิง ถ้าผลตรวจชิ้นเนื้อออกมาว่าเซลล์มะเร็งมีตัวรับ สอง ชนิดนี้อยู่มาก หรือที่เราเรียกว่า E R positive หรือ P G R positive นะครับ ก็แปลว่ามะเร็งชนิดนี้ มันใช้ฮอร์โมนเพศหญิง เป็นตัวกระตุ้นให้มันเติบโตและแบ่งตัว พูดง่ายๆ คือฮอร์โมนเป็นเหมือนอาหารของมันนะครับ
อ๋อ แบบนี้ก็แสดงว่าถ้าเราไปตัดอาหารมันได้ มะเร็งก็น่าจะโตช้าลงหรือหยุดโตไปเลย
ใช่เลยครับ นั่นคือหลักการของยาต้านฮอร์โมน หรือ endocrine therapy หรือ hormone therapy เช่นยาทามอกซิเฟน หรือกลุ่ม aromatase inhibitors ยาพวกนี้จะเข้าไปแข่งจับกับตัวรับ E R P G R หรือไม่ก็ไปลดระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายลงทำให้เซลล์มะเร็งที่ต้องพึ่งพาฮอร์โมนเหล่านี้ ขาดตัวกระตุ้น และเติบโตได้ช้าลง หรือหยุดโตไป ซึ่งการรักษานี้จะได้ผลดีในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น E R P G R positive เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปถ้า E R เป็นบวก P G R ก็มักจะบวกตามไปด้วย แต่ก็มีบางกรณีที่บวกลบต่างกันได้เหมือนกัน
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วตัวที่ สาม เอช อี อาร์ ทู ล่ะคะ มันต่างจากตัวรับฮอร์โมนยังไงคะ
เฮอร์ ทู นี่ไม่ใช่ตัวรับฮอร์โมนครับ แต่เป็นตัวรับของสารกระตุ้นการเจริญเติบโตหรือ growth factor ชนิดหนึ่ง ชื่อเต็มๆคือ Human Epidermal Growth Factor Receptor ทู ซึ่งถูกสร้างจากยีนชื่อ เฮอร์ ทู
อืม
ในเซลล์ปกติก็มียีนและตัวรับนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์จะมีความผิดปกติที่ยีน เฮอร์ ทู คือมันมีการเพิ่มจำนวนชุดของยีน gene amplification หรือมีการแสดงออกมากเกินไป overexpression ทำให้เซลล์มะเร็งสร้างตัวรับ เอช อี อาร์ ทู ออกมาบนผิวเซลล์เยอะกว่าปกติมาก ๆ เราเรียกภาวะนี้ว่า เฮอร์ ทู positive ครับ
แล้วการมีตัวรับ เฮอร์ ทู เยอะๆ นี่ มันส่งผลเสียยังไงคะ
คือในอดีตนะครับ ก่อนที่เราจะมียารักษาแบบมุ่งเป้าเนี่ย การเป็น เฮอร์ ทู positive ถือว่าพยากรณ์โรคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะตัวรับที่มันเยอะๆเนี่ย พอโดน growth factor มาจับ มันจะส่งสัญญาณกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งแบ่งตัวเร็วมาก ดุร้าย มีแนวโน้มที่จะแพร่กระจายง่ายกว่าชนิดอื่น
แต่ฟังดูเหมือนมีคำว่าแต่ลอยมาเลยค่ะ
ใช่ครับ มีแต่ที่สำคัญมากๆ ตรงนี้นะว่าเป็นการพัฒนาที่แบบพลิกโฉมการรักษาเลยนะครับ คือปัจจุบันเรามียาที่เรียกว่าการรักษาแบบมุ่งเป้า targeted therapy สำหรับ เอช อาร์ ทู positive โดยเฉพาะเลย ตัวที่ดังๆก็คือ trastuzumab หรือชื่อการค้า Herceptin นะครับ มันเป็น monoclonal antibody ที่ถูกออกแบบมาให้วิ่งไปจับกับตัวรับ เอช อาร์ ทู บนผิวเซลล์มะเร็งอย่างจำเพาะเจาะจงเลย
เหมือนเป็น missile นำวิถี พุ่งไปที่เป้าหมายโดยตรง
อ่า คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ พอยาไปจับบล็อกที่ตัวรับ เอช อาร์ ทู ไว้ ตัว growth factor จริง ๆ ก็เข้ามาจับไม่ได้ ทำให้สัญญาณกระตุ้นการแบ่งตัวถูกตัดขาดไป
ค่ะ
ผลก็คือ ยานี้เมื่อให้ร่วมกับยาเคมีบำบัดนะครับ อาจจะหลังผ่าตัดหรือฉายแสง สามารถเพิ่มอัตราการรอดชีวิต แล้วก็ลดโอกาสกลับมาเป็นซ้ำของผู้ป่วย เอช อาร์ ทู positive ได้อย่างมีนัยสำคัญมาก ๆ เลย เปลี่ยนจากกลุ่มที่เคยพยากรณ์โรคไม่ดี ให้กลายเป็นกลุ่มที่ตอบสนองต่อการรักษาได้ดีมาก ๆ กลุ่มหนึ่งเลยครับ
ว้าว นี่คือพลังของการเข้าใจชีววิทยาของมะเร็งจริง ๆ นะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเป็น เอช อาร์ ทู positive หรือ negative
การตรวจหลักๆ ก็ทำจากชิ้นเนื้อเหมือนกันครับ วิธีมาตรฐานคือการย้อมสีพิเศษทางพยาธิวิทยา หรือ Immunohistochemistry ไอ เอช ซี เพื่อดูปริมาณโปรตีน เอช อี อาร์ ทู บนผิวเซลล์ ถ้าผลออกมาเป็น สาม plus คือย้อมติดสีเข้มมาก ก็ถือว่าเป็น positive
ค่ะ
แต่ถ้าผลเป็น สอง plus อันนี้จะก้ำกึ่ง ต้องส่งตรวจยืนยันในระดับยีนด้วยวิธีที่เรียกว่า FISH หรือ CISH เพื่อดูว่ามีการเพิ่มจำนวนชุดของยีน เอช อี อาร์ ทู จริงหรือไม่ ถ้าผล ไอ เอช ซี เป็น ศูนย์ หรือ หนึ่ง plus ก็ถือว่าเป็น negative ครับ
อ๋อ มีการตรวจยืนยันอีกชั้นหนึ่งถ้ามันก้ำกลึ่ง
ใช่ครับ แต่ยากลุ่ม targeted therapy นี้ก็เอ่อก็ต้องยอมรับว่ายังมีราคาสูงอยู่พอสมควรครับ
แล้วถ้าเกิดว่าผลตรวจออกมาเป็นลบทั้ง สาม ตัวเลยล่ะคะ คือ อี อาร์ ก็ลบ พี จี อาร์ ก็ลบ เอช อี อาร์ ทู ก็ลบ แบบนี้เรียกว่าอะไรคะ
กลุ่มนี้เราเรียกว่า Triple Negative Breast Cancer หรือ ที เอ็น บี ซี ครับ ซึ่งก็แปลตรงตัวเลยว่ามะเร็งชนิดนี้ไม่ตอบสนองต่อยาต้านฮอร์โมน และไม่ตอบสนองต่อยาพุ่งเป้า เอช อี อาร์ ทู ทำให้ทางเลือกในการรักษาหลักๆ ก็จะเหลือเป็นการใช้ยาเคมีบำบัดเป็นหลัก
อืม
ปัจจุบันก็มีการพัฒนายาใหม่ๆ รวมถึงพวก immunotherapy สำหรับ ที เอ็น บี ซี บางชนิดด้วยนะครับ แต่โดยทั่วไปก็ถือเป็นกลุ่มที่เอ่อค่อนข้างท้าทายในการรักษามากกว่ากลุ่มอื่นๆครับ
โห แค่เรื่องชนิดกับตัวรับเนี่ยก็ซับซ้อนมากแล้วนะคะ แล้วข้อมูลทั้งหมดนี้ ทั้งชนิดของเซลล์ ไอ ดี ซี ไอ แอล ซี อะไรพวกนี้ ทั้งสถานะตัวรับ อี อาร์ พี จี อาร์ เอช อี อาร์ สอง มันถูกนำไปใช้อย่างไรต่อในกระบวนการดูแลผู้ป่วยคะ
ครับ มันจะถูกนำไปใช้ร่วมกับข้อมูลสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือระยะหรือ stage ของมะเร็งครับ การแบ่งระยะหรือ staging เนี่ย เป็นกระบวนการประเมินว่ามะเร็งได้เติบโตและแพร่กระจายไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว ณ เวลาที่วินิจฉัย ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งเลยในการวางแผนการรักษาทั้งหมด แล้วก็การพยากรณ์โรค หรือการคาดการณ์แนวโน้มผลการรักษาและโอกาสรอดชีวิตนะครับ
ค่ะ
ระบบที่ใช้กันเป็นมาตรฐานสากลเลยคือ ระบบ ที เอ็น เอ็ม
ที เอ็น เอ็ม แต่ละตัวย่อมาจากอะไรคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ T ย่อมาจาก tumor size หมายถึงขนาดของก้อนมะเร็งปฐมภูมิในเต้านม วัดเป็นเซนติเมตรจากผลชิ้นเนื้อหรือภาพถ่ายรังสี
T คือขนาดก้อน
เซลล์มะเร็งไปยังต่อมน้ำเหลือง lymph nodes ที่อยู่ใกล้เคียง โดยเฉพาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้
N คือต่อมน้ำเหลือง
ครับ และ M ย่อมาจาก metastasis หมายถึงการที่มะเร็งได้แพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่น ๆ ที่อยู่ห่างไกลออกไป เช่น กระดูก ตับ ปอด หรือสมอง
M คือการกระจายไปไกลๆ
ถูกต้องครับ
ซึ่งจุดนี้สำคัญที่ต้องย้ำใช่ไหมคะว่า ถ้ามะเร็งเต้านมกระจายไปที่ปอด เราไม่ได้เรียกว่ามะเร็งปอด แต่เรียกว่ามะเร็งเต้านมที่แพร่กระจายไปปอด
ใช่เลยครับ ถูกต้องเป๊ะเลย การเรียกชื่อให้ถูกนี่สำคัญมาก เพราะมันสะท้อนถึงเซลล์ต้นกำเนิด ซึ่งมีผลต่อการเลือกใช้ยา แนวทางการรักษาที่แตกต่างกันไปเลยครับ
แล้วการเอาข้อมูล T N M มาแบ่งเป็นระยะต่างๆ นี่มันทำยังไงคะ มีวิธีคิดแบบเอ่อง่ายๆ ให้พอเข้าใจภาพรวมก่อนไหมคะ
มีครับ มีวิธีคิดแบบ simplify staging ที่แบ่งมะเร็งออกเป็น สี่ ระยะหลักๆ คือ stage หนึ่งถึง สี่ นะครับ โดยใช้คำถามแค่ สาม ข้อเรียงตามลำดับความสำคัญเลย ดังนี้ครับ ข้อแรกสุดถามก่อนเลยว่า M มีการแพร่กระจายไปยังอวัยวะห่างไกล metastasis หรือยัง ถ้าคำตอบคือใช่ คือ เอ็ม หนึ่ง ไม่ว่า T หรือ N จะเป็นยังไงก็ตามนะครับ ถือว่าเป็นระยะที่ สี่ ทันที นี่คือระยะที่รุนแรงสุด
คือถ้าเจอ เอ็ม วัน ปุ๊บ จบเลย ระยะ สี่
ใช่ครับ จบที่ระยะ สี่ เลย ทีนี้ถ้าคำตอบข้อแรกคือไม่ใช่ คือ เอ็ม ศูนย์ ไม่มีกระจายไกล คำถามต่อไปคือ N มีการแพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองใกล้เคียง node involvement หรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ เช่น เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง หรือ เอ็น สาม โดยทั่วไปเลยจะจัดอยู่ในระยะที่ สาม
อ๋อ ถ้าไม่มี M แต่มี N ส่วนใหญ่คือระยะ สาม
ครับ อาจจะมีบางกรณีที่ เอ็น หนึ่ง ร่วมกับ T เล็กมาก ๆ อาจจะเป็นระยะ สอง ได้บ้าง แต่น้อยครับ ส่วนใหญ่ N plus จะชี้ไปทางระยะ สาม คำถามสุดท้าย ถ้าคำตอบคือไม่ใช่ ทั้ง M และ N คือ เอ็ม ศูนย์ และ เอ็น ศูนย์ ไม่มีกระจายเลย คำถามสุดท้ายคือ T ขนาดของก้อนมะเร็ง tumor size ใหญ่แค่ไหน ถ้าก้อนมีขนาดค่อนข้างใหญ่ เช่น ที สอง หรือ ที สาม คือใหญ่กว่า สอง เซนติเมตรขึ้นไป จะจัดเป็นระยะที่ สอง
ค่ะ แต่ถ้าก้อนมีขนาดเล็ก เช่น ที หนึ่ง คือไม่เกิน สอง เซน และไม่มีการแพร่กระจายไปไหนเลย เอ็น ศูนย์ เอ็ม ศูนย์ ก็จะถือเป็นระยะที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นระยะเริ่มต้นที่สุดค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ คือให้ความสำคัญกับ M ก่อน ถ้ามี M คือระยะ สี่ ถ้าไม่มี M มาดู N ถ้ามี N ส่วนใหญ่ก็ระยะ สาม ถ้าไม่มีทั้ง M และ N ค่อยมาดูขนาด T แยก หนึ่ง กับ สอง
ใช่ค่ะ ลำดับความสำคัญคือ M มาก่อน N แล้วค่อยมา T จริงๆ ก็ยังมีระยะศูนย์หรือ Carcinoma in situ D C I S ที่เราคุยกันตอนแรกด้วยนะ ซึ่งถือว่าอยู่ก่อนระยะหนึ่ง เพราะยังไม่ลุกลาม แต่การรักษาและการพยากรณ์โรคของระยะหนึ่งถึงสี่เนี่ย มันจะแตกต่างกันชัดเจนมาก
แล้วที่เห็นมีแบ่งย่อยเป็น สอง เอ สอง บี สาม เอ สาม บี สาม ซี อะไรพวกนี้ล่ะคะ อันนั้นคืออะไร อ๋อ อันนั้นคือการแบ่งระยะแบบละเอียดหรือ detail staging ที่แพทย์ใช้กันครับ มันจะนำค่า ที เอ็น เอ็ม ที่ละเอียดขึ้นไปอีก เช่น T แบ่งเป็น ที หนึ่ง เอ ที หนึ่ง บี ที หนึ่ง ซี ที สอง ที สาม ที สี่ แล้ว N ก็แบ่งเป็น เอ็น ศูนย์ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม อะไรแบบนี้
โห ละเอียดขึ้นไปอีก
ใช่ครับ เอามาเข้าตารางตามเกณฑ์ของ เอ เจ ซี ซี American Joint Committee on Cancer เพื่อกำหนดระยะย่อยที่แม่นยำ เช่น ที สอง เอ็น หนึ่ง เอ็ม ศูนย์ อาจจะถูกจัดเป็น Stage ไอ บี เป็นต้น การแบ่งย่อยแบบนี้ก็จะช่วยให้วางแผนการรักษาได้จำเพาะมากขึ้น แล้วก็บอกการพยากรณ์โรคได้ละเอียดกว่าการแบ่งแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ
การแบ่งระยะนี่มันสะท้อนความรุนแรงของโรคโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับผลลัพธ์การรักษาอย่างเลี่ยงไม่ได้เลย ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ มันส่งผลต่ออัตราการรอดชีวิตแตกต่างกันขนาดไหนคะ
โอ้โห แตกต่างกันแบบมหาศาลเลยครับ ถ้าดูข้อมูลภาพรวมจากประเทศพัฒนาแล้วอย่างอเมริกาหรืออังกฤษนะครับ อัตราการรอดชีวิตสัมพัทธ์ที่ ห้า ปี five year relative survival rate คือเทียบกับคนทั่วไปที่อายุเท่ากันเพศเดียวกันจะเห็นภาพชัดมาก ระยะที่หนึ่งเนี่ยโอกาสรอดชีวิตที่ ห้า ปีสูงมากครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย บางข้อมูลก็ เก้าสิบห้า ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พอเป็นระยะที่ สอง ก็ยังค่อนข้างสูงประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
อือหือ
แต่พอเป็นระยะที่ สาม เนี่ยลดลงมาพอสมควร เหลือประมาณ สามสิบเก้าถึงเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์คือช่วงมันจะกว้างหน่อย เพราะระยะ สาม มีหลายแบบย่อยๆ
ค่ะ
แต่ที่น่าตกใจคือระยะที่ สี่ ครับ ที่มีการแพร่กระจายไปอวัยวะอื่นแล้ว โอกาสรอดชีวิตที่ ห้า ปีเหลือเพียงประมาณ เก้าถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ
โห ตัวเลขต่างกันลิบลับเลยนะคะ โดยเฉพาะระหว่างระยะแรก ๆ กับระยะท้ายๆ แล้วในบริบทของประเทศไทยเราล่ะคะ มีข้อมูลเปรียบเทียบไหมคะ
มีข้อมูลที่น่าสนใจจากโรงพยาบาลศิริราชครับ ที่เขารวบรวมผู้ป่วยช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่าอัตราการรอดชีวิตที่ ห้า ปีของผู้ป่วยศิริราชเนี่ยระยะที่ หนึ่ง อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
สูงมากเลยค่ะ
ครับ ระยะที่ สอง อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ระยะที่ สาม อยู่ที่ แปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าทำได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะในระยะที่ สาม ที่ดูสูงกว่าค่าเฉลี่ยจากตะวันตกพอสมควร อาจจะสะท้อนถึงการเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ถ้าดูยาวขึ้นไปที่ สิบ ปี ระยะที่ หนึ่ง ก็ยังอยู่สูงถึง เก้าสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ระยะที่ สอง ที่ แปดสิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์และระยะที่ สาม ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผลลัพธ์ดีทีเดียวนะคะ แสดงว่าถึงจะเป็นระยะ สาม ถ้าได้รับการรักษาที่ดี โอกาสรอดชีวิตระยะยาวก็ยังมีสูงอยู่พอสมควรเลย และนอกเหนือจากผลลัพธ์ด้านสุขภาพแล้ว ในแง่ของค่าใช้จ่ายล่ะคะ ระยะของมะเร็งมีผลมากน้อยแค่ไหนคะ
มีผลอย่างมากเช่นกันครับ มีข้อมูลจากอเมริกาที่เขาประเมินค่าใช้จ่ายเฉลี่ยในการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ในช่วง ยี่สิบสี่ เดือนแรกหลังวินิจฉัยนะครับ พบว่าระยะศูนย์หรือ in situ เนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ระยะ หนึ่งถึงสอง หรือ early stage invasive ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพันหกสิบหก ดอลลาร์ ก็คือสูงกว่าระยะศูนย์ประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่า
อืม
พอเป็นระยะที่ สาม หรือ locally advanced พุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ สูงกว่าระยะศูนย์ประมาณ สองจุดสอง เท่า
โห เยอะขึ้นมาก
ครับ แล้วก็ระยะที่ สี่ หรือ metastatic สูงที่สุดที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ สูงกว่าระยะศูนย์ประมาณ สองจุดห้า เท่าเลยครับ
โอ้โห ยิ่งตรวจเจอในระยะที่สูงขึ้นค่าใช้จ่ายก็ยิ่งแพงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนธรรมดาธรรมดา
ใช่ครับ มันสะท้อนถึงความซับซ้อน ระยะเวลาในการรักษาที่เพิ่มขึ้น ทั้งการผ่าตัดที่อาจจะใหญ่ขึ้น การให้ยาเคมีบำบัดยาพุ่งเป้า หรือการฉายแสงที่เข้มข้นขึ้น การดูแลรักษาภาวะแทรกซ้อนต่างๆ อีก และถ้าดูข้อมูลเปรียบเทียบเอ่อเฉพาะต้นทุนการรักษาไม่รวมวินิจฉัยติดตาม ระหว่างระยะแรก หนึ่ง และ สอง กับระยะหลัง เทียบกับระยะ สาม เพราะระยะ สี่ เป็นแบบประคับประคองอาจจะต่างไป ก็พบว่าในทุกภูมิภาคที่ศึกษาเลย ทั้งแอฟริกา อเมริกาเหนือ เอเชีย อันนี้ข้อมูลเก่าหน่อยปี สองพัน ค่ารักษาในระยะหลังระยะ สาม เนี่ย แพงกว่าระยะแรกประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม เท่า
อือฮึ
แม้ว่าค่าใช้จ่ายรวมในอเมริกาเหนือจะสูงกว่าเอเชียหลายสิบเท่าก็ตามนะครับ แต่สัดส่วนความแพงที่เพิ่มขึ้นตามระยะก็ยังเห็นได้ชัดเหมือนกัน
ชัดเจนเลยค่ะ ทั้งอัตราการรอดชีวิตที่ลดลงฮวบฮาบ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่พุ่งสูงขึ้นเป็นทวีคูณเมื่อเจอในระยะท้ายๆ ทั้งหมดนี้มันตอกย้ำไปที่จุดเดียวกันเลยค่ะ
คือความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะครับของการตรวจพบมะเร็งเต้านมให้ได้ตั้งแต่ในระยะแรก ๆ ครับผม เนื่องจากปัจจัยเสี่ยงหลักๆ อย่างเพศหญิง อายุที่มากขึ้น เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การป้องกันแบบปฐมภูมิหรือ primary prevention คือป้องกันไม่ให้เกิดโรคเลยเนี่ยทำได้ค่อนข้างจำกัด
ค่ะ
ดังนั้นยุทธศาสตร์หลักในการต่อสู้กับมะเร็งเต้านมทั่วโลกเลย จึงมุ่งเน้นไปที่การป้องกันแบบทุติยภูมิ หรือ secondary prevention นั่นก็คือการตรวจคัดกรองเพื่อให้เจอโรคตั้งแต่ระยะแรก ๆ ที่ยังไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยที่สุด แล้วก็รีบให้การวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงที หรือที่เรียกว่า early diagnosis and prompt treatment ครับ
หรือที่เราได้ยินคำขวัญบ่อยๆ ว่ามะเร็งเต้านมรู้เร็วรักษาทันหายได้นั่นเองเนาะ
ใช่เลยครับ เพราะการเจอในระยะแรกไม่ใช่แค่เพิ่มโอกาสรอดชีวิต ลดค่าใช้จ่ายเท่านั้น แต่มันยังหมายถึงภาวะแทรกซ้อนจากการรักษาที่น้อยลงด้วย ผู้ป่วยอาจจะไม่ต้องรับยาเคมีบำบัด หรือรับในระยะเวลาที่สั้นลง
ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ สำหรับคุณภาพชีวิตเลยคือ มีโอกาสสูงที่จะผ่าตัดแบบสงวนเต้านมได้ breast conserving surgery คือตัดเอาเฉพาะก้อนมะเร็งกับเนื้อเยื่อรอบ ๆ ออกไป โดยที่ไม่ต้องตัดเต้านมทิ้งทั้งเต้า ซึ่งอันนี้ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์สภาพจิตใจของผู้ป่วยอย่างมากเลยครับ
แล้วมีตัวชี้วัดไหมคะว่าประเทศไทยเราตั้งเป้าหมายในการตรวจพบมะเร็งระยะแรกไว้แค่ไหนยังไงบ้างคะ
มีครับ ตามแผนการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งแห่งชาติ เรามีตัวชี้วัดประสิทธิภาพการควบคุมมะเร็งเต้านมอยู่หลายตัวเลย ตัวอย่างเช่น สัดส่วนการตรวจพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในระยะแรก คือ stage หนึ่งและ สอง รวมกันเนี่ย ควรจะตรวจพบให้ได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยรายใหม่ทั้งหมด
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็สัดส่วนการตรวจพบก้อนมะเร็งที่มีขนาดเล็ก คือขนาดไม่เกิน สอง เซนติเมตร ซึ่งเป็นเกณฑ์สำคัญของระยะที่ หนึ่ง นะครับ ควรจะพบให้ได้อย่างน้อย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ก็ต้องส่งเสริมให้ประชาชน โดยเฉพาะผู้หญิงกลุ่มเสี่ยง มีความรู้ มีทักษะในการตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ และถูกวิธีอย่างน้อยเดือนละครั้ง ซึ่งเป้าหมายคืออยากให้ทำได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ควบคู่ไปกับการตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็การทำแมมโมแกรมในกลุ่มอายุที่เหมาะสมด้วยครับ
การเข้าถึงระบบคัดกรองและบริการสุขภาพที่มีคุณภาพนี่ จึงเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ เลยนะคะ
สำคัญมาก ๆ ครับ มีข้อมูลเปรียบเทียบที่น่าสนใจระหว่างภูมิภาค อย่างในอเมริกาเหนือ ซึ่งมีระบบคัดกรองที่ค่อนข้างครอบคลุม เขาสามารถตรวจพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในระยะแรก หนึ่ง และ สอง ได้ถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห สูงมาก
ครับ ขณะที่ในเอเชียกับแอฟริกาโดยรวม พบเพียงประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งความแตกต่างนี้มันส่งผลโดยตรงต่ออัตราป่วยตาย Case Fatality Rate ด้วยคือ แม้จะเป็นมะเร็งระยะเดียวกัน อัตราการเสียชีวิตในอเมริกาเหนือ ก็ยังต่ำกว่าในภูมิภาคอื่น ซึ่งมันสะท้อนถึงประสิทธิภาพของการคัดกรอง และก็การเข้าถึงการรักษาที่ทันท่วงที และมีคุณภาพนั่นเองครับ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่า การทำความเข้าใจเรื่องชนิดของมะเร็งเต้านม ตั้งแต่ระยะศูนย์อย่าง ดี ซี ไอ เอส แอล ซี ไอ เอส ไปจนถึงชนิดลุกลามอย่าง ไอ ดี ซี ไอ แอล ซี นะคะ การรู้สถานะของตัวรับสำคัญอย่าง อี อาร์ พี จี อาร์ และ เอช อี อาร์ ทู เพื่อนำไปสู่การรักษาที่ตรงเป้าหมายมากขึ้น
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแบ่งระยะตามระบบ ที เอ็น เอ็ม ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมหาศาลทั้งแนวทางการรักษา โอกาสรอดชีวิต และก็ภาระค่าใช้จ่าย ทุกอย่างมันล้วนชี้ให้เห็นถึงพลังของการตรวจพบโรคให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้จริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ และองค์ความรู้ทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ แม้จะดูละเอียดขึ้นมากแล้วนะครับ มันก็ยังนำไปสู่คำถามที่เอ่อท้าทายสำหรับอนาคตเหมือนกันนะครับ
ยังไงคะ
คือในเมื่อเราเห็นความหลากหลายของมะเร็งเต้านมทั้งในระดับเซลล์ ระดับโมเลกุล พวกตัวรับต่างๆ แล้วก็การตอบสนองต่อการรักษาที่แตกต่างกัน แม้จะอยู่ในกลุ่มย่อยเดียวกันแล้วก็ตาม
ค่ะ
คำถามคือเอ่องานวิจัยในอนาคตเนี่ยจะสามารถพัฒนาระบบการจำแนกประเภทมะเร็งเต้านม ที่มันละเอียดอ่อนซับซ้อนยิ่งไปกว่า แค่สถานะ อี อาร์ พี จี อาร์ อี อาร์ เอช ทู ในปัจจุบันได้ยังไงบ้าง จะมีลายเซ็นโมเลกุล molecular signature หรือปัจจัยอื่น ๆ ที่ช่วยให้เราทำนายการตอบสนองต่อยาแต่ละชนิดได้แม่นยำขึ้นไปอีกหรือไม่
อืม น่าสนใจค่ะ
เพื่อที่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะสามารถออกแบบการรักษาที่จำเพาะบุคคล หรือ personalized medicine ได้อย่างแท้จริง เพิ่มประสิทธิภาพการรักษาให้สูงสุด แล้วก็ลดผลข้างเคียงที่ไม่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายได้อย่างไรบ้าง นั่นก็คือสิ่งที่เอ่อวงการแพทย์ยังคงค้นคว้าและพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเลยครับ